ทุกครั้งที่ออกเดินทาง คุณผู้ชมใช้อะไรในการสัมผัสครับ นบใช้หัวใจ เป็นตัวหล่อเลี้ยงกับการเดินทางนั้นๆครับ เมื่อเราใช้หัวใจ เราก็จะมีรอยยิ้มในทุกเส้นทาง อย่างเจ้าบ้านส่งยิ้มมา เราคนมาเยือนก็ส่งยิ้มไป นี่แหละครับคือความจริงใจที่เรามีให้กัน ในทุกเส้นทาง เป็นการแลกเปลี่ยน ครับวันนี้ เราอยู่กันที่สกลนครนะครับ อำเภออากาศอำนวย เดี๋ยวเราจะไปกันที่ บ้านถ้ำเต่า แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับมาเนี่ยเราว่า ต้องนั่งรถอย่างนี้ฮะรถสกายแบบ เราจะได้แบบว่าอินกับบรรยากาศนิดนึง เดี๋ยวไปดูว่าไปยังไงให้พี่เขาพาไปดีกว่า สวัสดีครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยรถสวยจังเลย
ครับ
ผมจะไปบ้านถ้ำเต่าพี่รู้จักปะ
รู้จักอยู่ครับ
แล้วพี่สำราญพาผมไปได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไกลไหมจากนี้ไกลไหม
ไปก็ประมาณ8-9 กิโลนี่แหละครับ
กี่บาทอ่ะ
ไปก็200อะครับ
ลุย ไป200 บาท ไปครับพี่ ชมบรรยากาศเมืองก่อนไปเรื่อยๆนะพี่ ไป เดี๋ยวก่อนถึงหมู่บ้านนะครับ เห็นร้านค้าลองแวะดูหน่อยว่าเขาขายอะไรเอ่ย ขายอะไรจ้า อ๋อมีมะขามครับ มะขามหวานไหม มะขามหวาน มีเผือก พุทรานี่ฮะ มีถั่ว มันแก้วแครอทนี่สีก็เป็นสีส้มๆอย่างเงี้ยฮะ
ขายอ่อนแห้งมันหรอบ่
ขายถุงเท่าไหร่ใช่อย่างงี้ ถุงละ20ข้าวโพดร้อนๆตรงนู้น เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้อยู่จ้ะ
ไปดูร้อนๆนะ อากาศอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้กินของร้อนๆนะฮะเนี่ยเวลาเรานั่งรถมาเห็นแบบร้านค้าข้างทางอย่างนี้ฮะ เราได้ของอร่อยๆแบบนี้นะครับเรียกว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยคลายหนาวได้เยอะเลยนะครับนี่ยิ่งเห็นบรรยากาศนะครับของท้องทุ่งนานะครับ นี่ อันนี้แก่จัดเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับเนี่ยจะมีสีดำๆอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้
เขาเรียกไวโอเลต
ไวโอเลตอาจจะมีสีม่วงๆปนๆอยู่นะครับ แล้วก็นี่ แบบที่อ่อนๆ สีจะเป็นแบบนี้ ขายฝักเท่าไหร่จ๊ะ
สี่ฝัก20
สี่ฝัก20มาสี่ฝักเลยจ้ะ พอมาถึงหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ถามหาบ้านแม่สุ่มครับ ถามมาตลอดทางถามมาเรื่อยๆนะครับ จนเจอบ้านของแม่นะครับ เจอแม่ครั้งแรกครับ คิดว่าดุครับ แต่ว่าพอได้คุยไปสักพักนะฮะโอ้โหแม่เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆด้วยนะครับทานข้าวยังครับแม่
ยังค่ะ อาจจะกินกาแฟแล้วไม่มีปัญหารอลูกอยู่เดี๋ยวกินตอนเที่ยง
ได้ครับ
แต่ว่าหนูกินกับข้าวลาวได้ไหมลูก
โอ้ยของสอบอีหลีนะครับ
ถามว่าเป็นตี
ว่าอีสานโลดเลยครับ
โอตี
ช่วงอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับแม่บอกโกไม่อุ่นก็มาถึงแล้วก็ต้อนรับก่อนเลยครับเนี่ยฮะใช้ผ้าย้อมครามเป็นลายแบบผ้าขาวม้าอย่างนี้นะครับแม่
ใช่ค่ะ
ให้ก่อนเลย เรียกว่ามาถึงก็อบอุ่นก่อนเลยครับ คนที่เนี่ยพื้นเพนะครับก็เป็นคนลาวกาวครับแล้วก็มีการอพยพย้ายถิ่นฐานมาโอ้ตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเขาอนุรักษ์เอาไว้ก็คือเรื่องของการทอผ้าแล้วก็ย้อมครามนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงสกลนคร คงต้องมีเรื่องของผ้าย้อมครามของชาวลาวกาวอยู่ด้วยแน่นอนครับ ดู กันดีๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าขั้นตอนของการที่เขาทำย้อมครามเนี่ยเขาทำยังไง ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแม่จะยุ่งๆครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะ ไม่เป็นไรครับ เราไปเรียนรู้กับแม่กองเขาด้วยเนาะ แม่กองจ๋าทำอะไรอยู่จ๊ะ
ค่ะกำลังจะทำมัน
อ๋อนี่ป่ะที่เขาเรียก
จะทำปั้น
ต้นคราม
ค่ะต้นคามเอามาแช่
นี่ต้นคราม อันนี้คือเมล็ดใช่ไหมฮะ
จ้า
อันนี้ทำให้เกิดสีได้ไหม
ไม่ตัวนี้ใบ
ใบอย่างเดียวครามเนี่ยเขาจะปลูกกันช่วงของหน้าร้อนหรือหน้าฝนไหม
หน้าฝน
หน้าฝนเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกกันที่ไหน
หัวให้ไปหน้า
ปัจจุบันนี้ก็มีการปลูกแบบเป็นร่ำเป็นสันเลยเป็นไร่เลยใช่ไหมแม่
เป็นไร คนละไรสองไรทำหลายเดี๋ยวนี้เพราะว่า เดี๋ยวนี้เห็น ข้าเจ้าเฮ็ดงานหลาย
ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องของการสนับสนุน
จ้า
นะฮะแล้วก็มีหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือด้วยใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
ก็เลยทำให้แบบชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้น แล้วก็
ค่ะ
มีคนเนี่ยนิยมในเรื่องการใส่ผ้าย้อมครามนี่เยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ จ้าเยอะ
มาดูขั้นตอนดีกว่าแม่ขั้นตอนที่จะทำให้ติดได้ง่าย ๆเขาใช้อะไรครับแม่
ปูน
ปูนขาว
ปูนขาว
นี่ครับ
นี่กำลังสิขึ้นได้
สีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วครับ
ยามนั้นหันถ้าแม่ผันเทศหลายเนาะใส่องค์มังกร เขาจะเอาตัวนี้สวบ
ผมลองดูได้ไหม
ลองได้
สวกนี้เลยฮะ
จ้า นั่นละ
อ๋อ ผมว่าได้กล้ามแขนกันพอดีนะฮะ สีเริ่มได้ที่ละผ่านไปสักพักหนึ่งครับนี่เห็นไหมจะเห็นสีที่ติดขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย
ติดแล้ว
จากนี้ไปเขาจะเอาไปเทใส่เปรครับ แม่ เท ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ว่าเราเทลงไปแล้วเราจะรอระยะเวลาในการที่จะให้เนื้อของเขาเนี่ยสามารถนำมาย้อมได้นะครับต้องใช้เวลาแม่บอกว่าต้องถึง มือแรง
จ้ามือแรงจังแขน
เดี๋ยวเราไปดูว่าพวกที่สำเร็จแล้วเนี่ยพอได้แล้วเอาไปทำอะไรต่อ สีจะเข้มมากไปทำอะไรต่อแม่
ไปทำย้อม
ไปย้อมตรงนู้นครับ โอ้ ทำไมตรงนี้เยอะจัง
เขาจะย้อมข้างหนึ่งนี่มันสีบ่ดำเอาสองข้างสามข้าง สี่ข้างห้าข้าง
อ๋อถ้าผมมีเสื้อสักหนึ่งตัวให้แม่มาแบบย้อมเป็นเสื้อของผมเองได้ไหม
ได้
จัดเลยครับขอเสื้อหนึ่งตัว นะ ถ้าเกิดว่าผ้าบางตัวที่เป็นสีขาวๆเงี้ยบางทีอาจจะแบบเขาอาจจะมีเคมีหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงก่อนไหมครับจะให้สีเขาติดได้ดีต้องเอาไป
ต้ม
เราไปต้มก่อนไหมครับแม่จะได้ติดผมอยากได้สีเข้มๆ
จ้า
ไป ตรงไหนครับแม่นี่หน่วยต้มครับ ตรงนี้เขาทำอะไรกัน ขนมหวานสาคูฮะ เอาไปเลี้ยงใครเอ่ยอย่าบอกว่าไว้เลี้ยงให้ผมกินนะ ลาปาก ดูฮะทุกอย่างก็แบบว่าอะไรเงี้ยอย่าบอกว่านั่นจะตำส้มตำ
ชุบน้ำเปล่าค่ะแล้วก็
ทุบ
ค่ะทุบ
อ๋อ
เหมือนนั่น
นี่แน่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  การทุบแบบนี้นะครับจะทำให้ผ้าเนี่ย
นิ่มขึ้น
นิ่มขึ้น
แล้วก็เวลาไปย้อมก็สิกินง่ายขึ้น
อ๋อ ล้างสักหน่อยก่อนครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ผ้าเสื้อของผมไม่ดื้อละ พาเขาไปย้อมดีกว่าครับ เราต้องลงไปแล้วต้องทำอะไรบ้างครับขยี้
ทำให้มันเข้าเนื้อ เข้าผ้า
ครับมีคนถามว่าผ้าครามเนี่ยลอกหรือเปล่า
ไม่แล้ว
ระหว่างที่เรียนรู้ไปนะครับก็เห็นภาพบรรยากาศที่น่ารักนะครับระหว่างที่ เราย้อมกันไปฝั่งนี้ก็แม่เขาเริ่มกันทำกับข้าวกันแล้วนะครับทำนู่นทำนี่คือไม่ได้ทำให้ใครครับทำให้เรานี่แหละครับได้ทานกันแม่เขาเป็นห่วงครับว่าหิวกันหรือเปล่าจะกินได้ไหม นี่แหละครับมันคือความเอาใจใส่นะครับของคนที่มาหาที่บ้านหรือมาเยือนอย่างนี้นะครับ จก เหมือนเช่นเคยครับ จ้ำณบัดนี้ สักคำไหมครับ แซ่บหลายเด้อ เป็นตาแซ่บหลาย
แซ่บหลายเห็นบ่เห็นอยู่นะ
แซ่บหลายโพด เห็นแม่สุกไหมครับ กำลังยุ่งอยู่เลยนะครับ <laughs> กำลังขายสนุกเลยนึกว่ามันเป็นภาพที่น่ารักดีนะครับ ได้เห็นคนที่มาท่องเที่ยวพูดคุยยิ้มแย้มแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ของพื้นบ้านอย่างนี้นะครับได้ออกสู่ตลาดแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักของดีๆนะครับในชุมชนแถมยังทำให้แม่ๆแล้วก็ทุกคนในชุมชนเขามีรายได้ด้วยนะครับ สิ่งที่เป็นผ้าย้อมครามเวลาเรามองพี่มองเห็นไหมครับว่าแต่ละผืนเวลาย้อมออกมามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างค่ะเพราะว่าสีบางอันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะบอกเอาลายนี้ลายนี้อย่างนี้มันไม่ได้
ใช่ค่ะ
สีอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้
ถูกต้อง
นี่แหละครับมันจะเป็นผืนเดียวแล้วถ้าเกิดพี่มีก็จะเป็นนี้แต่อันนี้ แม่บอกไม่ขาย <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยคนก็ ทำสวนทำไร่ทำนาเป็นเรื่องปกตินะครับแต่พอแม่ริเริ่มนะครับที่จะมาฟื้นฟูในเรื่องของภูมิปัญญาของคนโบราณที่เป็นชาวลาวกาวเนี่ยครับกลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้าหรือว่าการย้อมครามนี่แหละครับ ทำให้คนที่นี่นะครับเริ่มที่จะมีรายได้แล้วก็เริ่มมีอาชีพที่มั่นคงมากขึ้น นับว่ามันไม่ใช่แค่เพียงรายได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่มันคือความภาคภูมิใจที่คนที่นี่เนี่ยเขาจะพูดได้เลยครับว่า ผ้าทอย้อมครามของเขาสวยไม่แพ้ที่ไหนในประเทศไทยครับ
อันนี้ฟันมาเฟืองนะคะ คือกลไกของร่างกายคนเรานะคะลูก ตัวนี้นะคะ สะเก็ดดาวนะคะ เปรียบประดังว่าไม่จำเป็นต้องมีดาวตัวโตๆสะเก็ดดาวรวมตัวกันเป็นกลุ่มนะสามารถให้แสงสว่างกับตัวเราได้ ตัวนี้งานสำคัญที่สุดนะคะ ผ้าผืนนี้คือจังหวัดสกลนครทั้งหมดที่เล่าเรื่องราวนะคะ นี่คือพระธาตุเชิงชุม อันนี้คืองานแห่ปราสาทผึ้งของสกลนคร ตัวนี้เปรียบประดังว่าภูพานราชนิเวศพอเถิบลงมานะคะ จะเป็นหนองหาน มีปูพระเทพ มีปลา มีกุ้งนะคะ นี่ตัวเต่าค่ะ ตัวเราค่ะ ต้องมีเต่าค่ะ ต้องมีเราเป็นสัญลักษณ์ค่ะว่าเราทำผ้า ผ้าผืนนี้มีที่เดียวในโลกที่ทำก็คือที่ถ้ำเต่า ผ้าชิ้นนี้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน 3,000 4,000 คน ทอคนละ9 เส้นถวายพ่อ3 ปีค่ะในการทอผ้าผืนนี้
เช้าอีกหนึ่งวันนะครับก็เราจะเห็นครับว่าเขามีเริ่มการทอผ้ากันแล้วตั้งแต่เช้าๆเขาทำมันจริงจังมากแล้วก็เหมือนกับว่ารักแล้วก็ผูกพันกับการทอผ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแต่เช้าเลยครับโอ้โหลุกมา อากาศหนาวๆยังอุตส่าห์มาทำนะฮะขยันขยันเนอะ อันนี้ มัดให้เป็นลายเหรอครับแม่
เป็นลาย
อ๋อเป็นลายที่ทออยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็ต้องมามัดอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ
จ้าจ้า
อันนี้ที่โพกอยู่นี่ก็เป็นครามเหมือนกันไหมแม่
ข้ามอยู่อันนี้กัน
นี่ครามเหมือนกันนะฮะอันนี้ทำเองป่ะครับ
ทำเอง
ทำเองใช้เองเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวไปอันนี้นู่นนะฮะ ครับ ตัวนี้กำลังทออยู่เลยครับ นะเมื่อก่อนก็อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นอาชีพนะฮะได้ขายด้วยใช่ไหมฮะ <laughs> หนาวไหมครับวันนี้
หนาว
อันนี้ทอตั้งแต่กี่โมงครับ
ที่สี่
ตีสี่
เปิดไฟทอฮะ
ว่าได้รับ
โอ้ แต่ขยันก็ได้เงินนะถ้าเกิดว่ายิ่งทำเยอะ เราก็จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ ก็ได้มีโอกาสได้ไปตักบาตรกับแม่ๆทุกๆคนนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักครับถ้าเกิดว่าคุณมาทางภาคอีสานแล้ว ลองมาดูครับตื่นเช้าๆจะได้พบกับบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ นี่ฮะแม่กำลังซวก อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเนื้อครามจริงๆนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะเก็บไว้ได้เป็นปีแล้วสามารถเอามาย้อมสีได้นี่ดึงออกมาอีกปี๊บนึงนะครับนี่สีสวยมากเลยเห็นไหมครับ ที่เห็นเป็นเนี่ยฮะเป็นฝักๆแบบนี้เนี่ยนี่เงินทั้งนั้นนะครับ นี่คือเม็ดของครามที่เขาจะไปปลูกนี่แหละครับกิโลละ
กิโลละ 500
500 บาท บ้านที่กำลังแบบตัดเย็บผ้าย้อมครามนะครับ แล้วก็บอกว่ามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่เขาจะแปรรูปด้วยใช่ไหมครับ เป็นทั้ง กระเป๋า รองเท้าที่ทำจากครามเนี่ยนะฮะ เป็นชุดเลยต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เห็นพี่ก็บอกว่า บ้านนี้เขาอาจจะทำบุญอยู่พอดีอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันนะ ในเฉพาะในหมู่บ้านก็มีหลายร้านเหมือนกันฮะ เมื่อกี้เราก็จะเห็นหลายร้านค้าเหมือนกัน โอ้ยหัวเราะกันสนุกสนานเลยฮะ สวัสดีครับ กินข้าว กินอะไรกันเอ่ย โอ้ยมีปลาด้วยฮะน่าทานจังเลยครับจะแวะมาขอดูผ้าหน่อยครับก็บอกว่าผ้าที่นี่สวยแล้วก็ที่นี่เขาตัดเย็บเองด้วยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ เนี่ยฮะก็เป็นเสื้อผ้าย้อมครามที่แปรรูปมาเป็นเสื้อต่างๆนี่แหละครับ เสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายเนี่ยฮะเนี่ยผู้หญิงตัดเย็บเห็นไหมครับ คือเราทำให้เป็นรูปแบบของสมัยใหม่ก็ได้นะไม่จำเป็นที่ต้องแบบคนบอกที่ใส่เสื้อ ย้อมครามนี่ต้องแบบดูแล้ว สูงวัยหรือเปล่าหรือจะดูแก่ผมว่าไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวนี้เขามีการประยุกต์นะครับให้แบบว่าวัยรุ่นสามารถนำมาใส่ได้รวมถึงต่างชาติเนี่ยเขาชอบเสื้อผ้าแบบนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่ามันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีพวกสารพิษหรือสารเคมีต่างๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่ากว่าจะได้มาสักหนึ่งผืนเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเลยทอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยฮะ ต้องมาช่วยกันนั่ง ฟันกันเนี่ยนะครับ วันนี้จะทำปลาร้ากันครับแต่แม่บอกว่าถ้าจะทำปลาร้านะครับจะต้องไปจับปลาเองครับแน่นอนพร้อม ผ้าขาวม้า นี่เสื้อเราเปลี่ยนเรียบร้อยเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่นู่นส่วนนู่นมือหนึ่งแม่กองรออยู่บนรถละไปกันเถอะไป
เดินค่ะ
มาครับแม่
จ้า
ไป
อ้าวไปเดิน
ปลาเนี่ยที่เราจะเจอมีปลาอะไรบ้างแม่
ปลาขาว
ปลาขาวปลาช่อน
ปลาช่อนปลาดุก
ปลาดุกโห
ปลาสะแยง
ผมว่าปลาช่อนกับปลาขาวนี่ไม่เท่าไหร่แต่ปลาดุกกับปลาสะแยงนี่นะครับมันต้องมีเงี้ยงแทงใช่ไหม
ปลาดุก ปลาดุก จ้าจ้าจ้า
แล้วถ้าเกิดเราไปเหยียบมันทำยังไงอะแม่
ปวด
โอ้ย
<laughs>
ว้า ถึงแล้ว อ่ะ เขานึกว่าเล็กๆมันเริ่มเลย อันนั้นพี่เขาทำอะไรครับ
เอาหญ้าออกเอาปลา
อ๋อเอาหญ้า
ปลาในทางเบิ่งบ่
อ๋อนี่บางส่วนเขาเก็บมาแล้วเหรอครับ นี่บางส่วนเขาเก็บมาแล้วมาดู ขอดูหน่อยฮะโอ้โหนี่ ปลาช่อน นี่ตัวเริ่มเลยนี่ปลาดุก นี่ปลาไหล เหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาสลิด ปลาหมอครับปลาหมอไม่สบายหาได้นะ เอาละ เปลี่ยนเสื้อครับ พร้อม จับปลากันเถอะ ใครบอกว่าเขาห้ามจับปลาสองมือนี่จับสองมือเลยครับ ได้ปลามาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปลาร้า ถ้าใครได้กินปลาร้าไหนี้นะบอกได้เลยว่า อร่อยแน่นอน อร่อยสุดๆ นี่แหละครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับของคนทางภาคอีสานนี่แหละครับ ง่ายๆ มีปลามาพอปลาเหลืออย่างเงี้ยครับ ก็นำมาควักไส้ มีเกลือ มีรำ หมักใส่เอาไว้ในโหล พอหมักได้ที่ปุ๊บ ออกมาทานแค่เนี้ย ก็แซ่บแล้ว ขอนะแม่นะ
ค่ะ
ได้แล้ว ปลาแดกข้องคอย
เอาไปเลย ทำอยู่ที่นากลางทุ่งเลย
ไป ทำกับข้าวกินกัน นี่มาครับเพิงเล็กๆตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาก็มี นะฮะสุมไฟ เนี่ย มาแล้ว โอ้โหนี่ปลาที่เรา จับขึ้นมานะฮะฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จับย่างไฟเลยนี่
ตำบักหุ่งอีสานบ้านเฮาอร่อยสุดๆเลยแซ่บมากๆ
เย้นี่แหละครับบรรยากาศนะครับแบบ
ค่ะ
อีสานบ้านเฮานี่นะครับกินกลางท้องทุ่งนาอย่างนี้นี่แหละครับใช่เลย มีความสุขนะแม่นะ
ค่ะ
นี่ ผ้านบเสร็จแล้วครับสีสวยไหม หอมด้วย ใส่ให้ดูหล่อเปล่า การเดินทางมาในครั้งนี้นบชอบ ความเป็นผ้าของที่นี่นะครับที่มีเสน่ห์สีสันต่างๆนะครับที่เกิดจากการย้อมเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละครั้งที่เราลงเนี่ยมันก็จะมีสีสันที่ออกมา สวยงาม ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่เราได้รับจากที่นี่คือความรักครับความอบอุ่น แม่ทุกๆคนเขามีความรักเขามีความอบอุ่นมีรอยยิ้มให้เสมอ นั่นแหละครับ สิ่งที่เราได้จากการเดินทางและสิ่งหนึ่งที่เราได้จากการที่เรา ออกไปพูดคุย ลองออกมาเที่ยวกันดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเมืองไทยน่ารักแล้วก็น่าอยู่จริงๆครับ